ตอนนี้ก็ออกจากห้างบิ๊กซีแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังไป อ่าไทยวัสดุต่อเนาะทุกคน เพราะว่าสลาอยากได้พวกอุปกรณ์ไฟฟ้า พวกอ่าปลั๊กไฟ หลอดไฟ พวกสวิตช์ไฟ พวกเซฟตี้คาร์ดอิหยังต่างๆเนาะทุกคนเนาะ อยู่ในบิ๊กซีมีอยู่แต่บ่อาจสิบ่หลายเนาะ ตอนนี้ก็ ไปไทยวัสดุ เพราะว่าสิไปเบิ่งอยู่ทางนั้นน่ะ เขาเจ้าว่ามีหลายเนาะทุกคนก็เลยให้สามล้อไปส่งอยู่ไทยวัสดุต่อเนาะ อยู่หันมันสิมีหลากหลาย มีหลายอย่างให้เราเลือกเนาะเราอยากได้อ่าแบบใดเราก็ได้หั้นนะ สลาก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อคือกันเนาะไทยวัสดุนี่เพิ่งจะเป็นครั้งแรกในชีวิตคือกันเนาะทุกคน เพราะว่าตอนสลาซื้อสลาซื้ออยู่ฮาร์ดแวร์เนาะสลาบ่ได้เข้าไทยวัสดุ แต่เขาเจ้าว่าไทยวัสดุก็มีอุปกรณ์นะเกี่ยวกับอันเฮือนครบเนาะทุกคนก็เลยพากัน ตอนนี้ก็ ฮอดแล้วเนาะทุกคนไทยวัสดุ เข้าไปก็ เบิ่งนี่คือสิบ่ใหญ่ <laughs> อลังการงานสร้างเนาะทุกคนเนาะ เดินลานจอดรถเขาก็ละก็กว้างแฮง เป็นอ่าใหญ่แฮงเนาะสลาบ่เคยเข้าเทียบ เกือบว่าอ่า เท่าเทียมเท่ากับฮาร์ดแวร์พู้นบ่จัก สลาก็เคยเข้าแต่ฮาร์ดแวร์เนาะสลาบ่เคยเข้าไทยวัสดุจักเทื่อ เข้ามาก็แบบกว้างใหญ่แฮงเนาะทุกคน มีครบทุกอย่างนับตั้งแต่แท็งนอกแท็งน้ำเนาะ เข้ามาแรกๆก็เห็นแท็งน้ำเลย ต่อมาซื้ออุปกรณ์ พวกอ่าเครื่องใช้อ่าพวกสายฟงสายไฟ โอ้ อลังการงานสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างจบครบอยู่ที่นี่ สวัสดีครับ มุกดาหาร พูน
เบิ่งยังก่อน
ไปเบิ่งพวกโซนหลอดไฟ
อ่ะมันเยอะแยะหามัน
เอารถเข็นบ่เอารถเข็นไหน
เอาโอเค แพงแพงแพงโซลาร์เซลล์
บ่ได้ดอกไฟค่ะ นี่น้อย นี่นี่นี่
สองร้อยกว่าบาทหรอ
ตัวสองร้อยกว่าบาทตัวใดนี่ โอ้ แบบนี้งามเนาะ
แค่นี้งามเลยกันสองร้อยกว่าบาท
อืม แบบนี้ทำพอดีเนาะนี่
เอาของขวัญนอกประมาณนี้
เออ ประมาณนี้พอดี
บ่ดี
จักวัดพอดีว่าแบบนี้ส่ำนี้พอดี
มีจังหวัด
อันนั้นก็ใหญ่โพด จักวัดล่ะ
หาบ่
สิบสามวัตต์สิบสามวัตต์
สิบสามวัด สิบสามวัดนี่มันมีห้องพักบ่ฮะ
ก็หุ่ง
น้อย
น้อยบ่ของเฮาจักวัด
อืมเก้ากว่าเก้าสี่
เก้าหกเนาะ
ห้าสามสิบหก
อันนี้ค่ะนะ
อืมมาเบิ่งฝั่งนี้ค่ะ
มักงามอยู่บ่หรือมักถูก
อ่าเบิ่งประมาณสามร้อยกว่าบาทนี่บ่
นี่เด้สามร้อยเก้าสิบแปด
เด้หน่อย สามร้อยสามร้อยกว่าบาท
รถใหญ่อะนะ
อืม วัดอันวัดมันเท่าใด
เก้าสี่
เออพอดีซ้ำของข่อยเลยของข่อยก็ส่ำนี้แหละบ่แม่นรุ่นเดียวกันซ้ำบ่
อืมประมาณนี้
อืม
แต่ของเราเป็นเม็ด ยังสั้น
อืม
โอ้อันนี้สามสิบหกบาท
สามสิบหก
แม่
ซ้ำกันเลยนะ
ยี่สิบหกวัต
ยี่สิบหกบ่
ตัวนั้นสามสิบหกนะ
ราคาเท่าใด
สามร้อยสามสิบแปด
สามร้อยสามสิบแปดเอ้ยงามเนาะ
เออนี่มักไล่มัน
แต่ว่าตัวนี้น่ะมันบางเลย
บางอยู่แล้วเนี่ย
แต่ว่าลายมันงามเนาะ
ถ้ามักลายงามๆไปเบิ่งข้างในนำก็มีคือกันแต่ว่าตัวนั้นมันสูงวัดมันสูงนะ
อืม
นี่ค่ะถ้า
มาเบิ่งทางพี่
โอ้ยตากูเฮงเฮงว่าหมดน่าจะเสียเทียเด้
เออมาเด้อพ่อใหญ่
ของเลย
พอกันนะ
เอาว่าที่ลายเนี่ยมันเป็นราคา
โอ้ยสวยน่ะ ไปห้องโถ
เอาไปใส่ห้องโถงหน่อยแปดร้อยกว่าบาทเฮาซื้อยังแปดร้อยกว่าบาทนะ อุ้ยงามเด้ เบิ่งแน่ มีทุกรุ่นเนาะทุกคน อืมเขาก็ต้องอันนาเบิดหั่นแหละ
เออว่ะไล่สวย
อันนี้ไปใส่ห้องโถง
แต่ว่ามันเจ็ดร้อยห้าสิบ
เพื่อ
พวกเป็นลายๆเนี่ยมันจะแพง
อันนี้ก็ไปใส่ห้องโถงอ่ะเอาสองอัน
ถ้าลายเรียบๆสิ
อืมแบบนี้เอาสองอันใส่หลุมน่ะ
อืม ของข่อยซื้อของเฮาซื้อก็เจ็ดร้อยกว่าบาทนะ พวกลายใส่หลุมค่ะ
ใส่
และ
ตัวใดคะ
ตัวใดโต
ไอ้ตัวใหญ่
ตัวนั้นเราซื้ออันนั้น
ตบ
กลาง
ตัวใหญ่น่ะเก้าร้อย
กลัวได้
แปดร้อยกว่าบาท
ถ้าตัวน้อยน่ะเจ็ดร้อย
เก้าร้อยกว่า
หกร้อยกว่าบ่เฮาซื้อสองอันเนาะ
เก้าร้อยสี่สิบกว่า
เออ โอ้มีแล้วค่ะ
ตัวนั้นก็เจ็ดร้อยถึงคือกัน ถ้าตัวใหญ่วัดมันสูงไงคะราคามันก็เลย
อืม
แต่ว่าตัวนี้น่ะราคามันลด
มันหาสิบบาท
แม่ถ้าตัวนี้นะห้าสิบ
ห้าสิบวัตต์
หลายบ่ของเราของเราสามสิบหกเต็มที่
เนาะ
สามสิบหกกับเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบ
เอาอันใหญ่สองกับเปิด
ทางพนักงานเพิ่นก็แนะนำดีอยู่เดะทุกคน เพิ่นก็
เอาเบรกเบรกเกอร์หน่อย
เว้าดีหั้นนะแนะนำให้เราว่าใช้ อั่น เบรกเกอร์น้อยแหน่เด้อ แยกแอร์กับเครื่องทำน้ำอุ่น พวกเครื่องซักผ้าหั้น
แต่ว่าไฟมันก็อยู่ใน
แยกมันก็ดีคือกัน เพิ่นก็แนะนำเราเนาะทุกคนเนาะ
ลูกค้าก็เอาแค่ในห้องหนึ่งน่ะลูกค้าก็เอาไฟตัวหนึ่งนี่ลูกย่อยตัวนี้แล้วก็แอร์ต่างหาก
มาเบิ่ง อ่า พวก อ่า เบรกเกอร์เนาะทุกคนเนาะ พวก safety cut ต่างๆหั้นนะ เวลาแบบพวกกันช็อตกันดูดเนาะ เพราะว่าเราต้องใช้หั้นนะ เพราะว่าถ้าหากว่าถ้าเราบ่ใช้เราก็เสี่ยงเนาะทุกคนเนาะ ย้านมันช็อตย้านมันอิหยัง ถ้าหากว่าเราใช้แบบนี้อะมันสิ safety ให้เราเนาะทุกคน
แต่ว่าไอ้แอมป์มันต่างกันการไฟมันนะคะไฟหลายกว่าถ้าเอาเกินแม่นถ้าเอาเกินย้านบ่
มาโซนสายไฟเนาะทุกคนเนาะ สายไฟนี่ก็เขาเจ้าบอกว่ามันลดราคาอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ พันหนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่งร้อยเมตรน่ะ ตกอยู่พันหนึ่งร้อยกว่าๆเนาะทุกคน ก็เลยเอาไปสามม้วน ตอนนี้ก็เข็นของออกมาจ่ายเงินเนาะทุกคน เขาเจ้ากำลังเคลียร์อันนี้ให้
แล้วก็จะเป็นภายในนะครับ
เคลียร์แบบลดราคาให้เนาะ
ตัวนี้
นี่เพิ่นก็แนะนำสี
อันนี้จะฆ่าเชื้อได้เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
แนะนำสีว่าเอาสีเลยบ่แนวนั้นแนวนี้
สีแบบนั้นเขาเช็ดได้อะแม่นบ่
เช็ดได้
เพิ่นก็แนะนำดีเด้ทุกคน
เช็ดได้
เว้าม่วน
ถ้าเป็นรุ่นใหม่ออกมาจะเช็ดได้สามแสนรอบ
บริการดีนะสิเว้าแล้วก็
ทำได้ผิวได้เป็นผิวฟอกอากาศ
ขอ ชม
ที่จะฟอกอากาศในตัวกินสิบ่
ขอชมโลดแหละคำว่าบริการดีของ
อันนี้เท่าไหร่คะ
พนักงาน
มันจะมีแต่ไซส์น้อยเลยพี่
ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ
ไปหน่อย
เพิ่นแนะนำเราแบบนั้นแบบนี้เพิ่นคำนวณออกมาให้พร้อม
แต่มันอัพอยู่ประมาณพันแปดครับรุ่นนี้นะ
แต่
แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้น่ะ
เอื้อยสาวหล้า ยังบ่ทันตกลงซื้อสีเนาะซื้อเอาแต่พวกอุปกรณ์ก่อน
อันนี้ก็เป็นเกรดสิบปีกับเกรดเดิมๆนะเช็ด ล้างได้คือกัน
พวกอ่าหลอดไฟ
ฝั่งนี้เลย
ปลั๊กไฟ สวิตช์ไฟพวกสายไฟเนาะทุกคน
ตัวนี้ก็ ขาเชื้อโรค
ตอนนี้ก็มาเคลียร์
แต่ว่าเกรดมันจะต่างกัน
เคลียร์เงินเนาะทุกคน
ดูราคาครับอยู่ข้างในอยู่
ตอนนี้ก็ใจเต้นตึมตำตึมตำว่ามันสิเบิดเท่าใดเนาะ
แม่นแล้วแต่เกรด
อันนี้อันนี้
ห้างเขาเจ้าก็ใหญ่เนาะทุกคนเนาะ เกือบอันเทียบเท่ากับฮาร์ดแวร์พู้นบ่จัก
เก้าลิตร เก้าลิตร
ทุกสิ่งครบเลย
เก้าลิตร
มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ มีตู้หยอกตู้เย็นก็มีเครื่องซักผงซักผ้าก็มีเนาะทุกคน
เก้าลิตร
เอามาเปลี่ยนอะไรดี
ตอนนี้ก็คิดเงินแล้ว ได้หลอดไฟทั้งหมดแปดหลอด หลอดอ่า
แต่ไอ้
หลอดสามร้อยกว่าบาท
เดี๋ยวผมคำนวณให้ว่าใส่
แล้วก็หลอดเก้าร้อยกว่าบาทเนาะทุกคนสองหลอดสองหลอด
อันนี้บ่เอาแม่นบ่คะ
สองหลอดน่ะเก้าร้อยกว่าบาท
จ้ะตัวนี้บ่เอา
อีกหกหลอดน่ะสามร้อยกว่าบาทเนาะแล้วก็พวกสวิตช์ฟอกสวิตช์ไฟก็ได้มาอย่างละสิบชุดเนาะทุกคน
มีสามอัน
โปรตอนโปรนะพี่ว่าคือจั่งใดเดี๋ยวใส่แล้วพี่เพราะว่าสีนี่เก็บไว้ได้หลาย
ลูกค้าลูกค้าโชคดีได้หมดนี้นะ เพราะว่าเป็นโปรมื้อแรกเลย
นี่เขารับนี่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 รับเป็นแดดน้ำมันแต่
รับจ้า
ค่ะ
โอนก็ได้ค่ะ
ตอนนี้เพิ่นก็เอาลงกล่องให้เนาะทุกคน สลาบอกว่าหากล่องใส่ให้แหน่เด้อ เพราะว่าสิเอาข้ามลาวเนาะ ย้านมันถือยาก เขาเจ้าก็เลยหากล่อง เอาให้แบบมันรวมๆได้ในกล่องเดียวหั้นนะ หรือว่าน้อยกล่องที่สุดเนาะทุกคน เขาเจ้าก็เลยหากล่องพวกอ่า กล่องใหญ่ๆมาใส่ให้เนาะ นี่เนาะทุกคน สลาก็มาฮอดเรือนแล้ว อันนี้ก็เป็นของที่ไปซื้อมาจากมุกดาหารเนาะทุกคนเนาะ ไปเมืองไทยครั้งนี้ก็ ไปรับเอื้อยเนาะทุกคน เอื้อยเพิ่นซื้อของมาใส่ เฮือนเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ เป็นพวกปลั๊กไฟ พวกสวิตช์ไฟ พวกหลอดไฟ อันนี้ก็เป็นหลอดไฟเนาะทุกคน สามร้อยกว่าบาทเนาะทุกคน สามสิบหกวัตต์ เพิ่นเตรียมสิขึ้นเฮือนเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ สลาเพิ่นก็เลยให้สลาไปรับอยู่มุกดาหารเนาะทุกคน สลาก็ได้ได้มีโอกาสไป อันนี้ก็เป็นสายไฟเนาะทุกคนเนาะ ม้วนละพันกว่าบาทเนาะทุกคน ร้อย ร้อยเมตรเนาะทุกคนเนาะ ได้มาสามม้วน ถ้าบ่พอก็จังว่ากันใหม่ อันนี้ก็เป็น เบเกอร์ อ่า เซฟตี้คาร์ดเนาะทุกคนเนาะ พวกเบเกอร์ พวกเซฟตี้คาร์ดนะ กันช็อตกันอิหยังก็ซื้อมาจาก เมืองไทยเนาะทุกคน อันนี้ก็ สองพัน สองพันห้าร้อยแปดสิบบาทเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ได้พัดลม ได้พัดลมมาสองหน่วย อันนี้สิบหกนิ้ว แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้สิบแปดนิ้วเนาะทุกคนเนาะ เอื้อยสลาเพิ่นก็เลยซื้อมาจากกรุงเทพ อันนี้ก็ เป็นหลอดไฟเนาะทุกคนเนาะ หลอดนี่ก็เก้าร้อยเนาะทุกคน หลอดละเก้าร้อยกว่าบาทเนาะทุกคน ความสว่างก็ห้าสิบวัตต์เนาะทุกคน ห้าพันมิลลิแอม นี่แหละทุกคน สลาไปเมื่อวานนี่ก็ได้ พวกปลั๊กไฟ พวกสวิตช์ไฟ พวกอันนี้ก็หลอดปุ่มเนาะทุกคนเนาะ หลอดปุ่มมาใส่ห้องน้ำ พวกสวิตช์ไฟเนาะ อันนี้ก็เบรกเกอร์ไฟ ตัวแยกของแอร์ กับเครื่องซักผ้า พวกเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่นน่ะลืมเนาะทุกคน ลืมในรถโดยสาร เดี๋ยวเพิ่นเอามาคืนให้เนาะทุกคนมื้ออื่น นี่ก็เป็นพวกสวิตช์ สวิตช์ไฟ สวิตช์ไฟ ปลั๊กไฟ คืออย่างสลาใส่นี่ทุกคน ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ สลาก็ซื้อมาจากกรุงเทพอันนี้ก็ นี่แหละทุกคน กะ ความหมักเนาะทุกคนเนาะ ความหมักความเชื่อถืออะนะ อ่า <laughs> ลงทุนให้น้องไปรับเอาอยู่ประเทศไทยเผื่อไปเลือกซื้อแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าสลากก็ซื้อมาจากประเทศไทยและสลากก็ลองใช้มันก็โอเคเนาะทุกคนเนาะ อันเด็กลูกสาวสองคนก็ได้ สบายดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็ มักเนาะทุกคนเนาะแล้วมันสิประมาณมันสิงามกว่าของสละของสละถ้าสละใส่แบบด้านแบบนี้เนาะ สละซื้อแปดร้อยกว่าบาท ก็เลยแนะนำให้เอื้อยเนาะทุกคนก็ไปซื้ออยู่ไทยวัสดุเนาะทุกคนเนาะ
เบื่อ
นี่ไทยวัสดุเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นบิลค่าเสียหายของมือนี่เนาะทุกคนเนาะ รวมทุกสิ่งทุกอย่างกะ เฉพาะอยู่ในไทยไทยวัสดุก็หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท อันนี้ค่ะมีส่วนลดเนาะทุกคนเนาะถ้าหากว่ามีส่วนลดก็ประมาณหมื่นสี่กว่าบาทหมื่นหาพู้นแหละทุกคน อันนี้เพิ่นมีส่วนลดเพราะเขาเจ้าจัดโปรเหมือนนั้นทันทีเนาะทุกคน อันนี้ที่เป็นแบบอ่าลบ ลบยี่สิบเอ็ดบาท ลบสี่บาท ลบยี่สิบสามลบสิบสองที่เพิ่นเขียนใส่แบบนี้เนาะทุกคน อันนี้คือเป็นส่วนลดเนาะทุกคนเนาะ เฉพาะมื้อนั้นน่ะ ได้ส่วนลดพันกว่าบาทเนาะทุกคนเนาะ นี่เห็นนี่คือเป็นส่วนลดยี่สิบเอ็ดสิบสามสี่บาทสี่บาทสิบเจ็ดบาท แล้วก็ห้าบาท อันนี้คือเป็นส่วนลดเนาะทุกคน ก็คือ อยู่ในไทยวัสดุมื้อนั้นก็หมื่นกว่าบาทเนาะทุกคนเนาะ จักมักหรือบ่มักแหละทุกคน หอบเงินไปซื้อถึงฝั่งไทยเลยแหละ เพราะว่าต้องการให้มันถือของไทยเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนสลาก็จะขอจบคลิปสำนี้ก็เด้อขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สลาแน่สบายดี สวัสดีค่ะ